สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในเกม Ragdoll Up นะครับ เกมนี้มันเป็นเกมออฟไลน์อะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ผมจะลบเกี่ยวกับเกมนี้เพราะว่ามันเล่นยากจริงอะครับ ด่าน9เลเวล9นี่มันผมลองเล่นดูแล้ว คือเล่นหลายครั้งมากครับ มันเล่นยากมากเลย มัน คือแบบ ผมก็เลยแบบว่า จะมาเล่นในโหมดฟรีสไตล์แล้วพอผมเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมผมก็จะลบเกมนี้ทิ้งอะครับ เพราะว่ามันเล่นยากจนเกินไป ผมจะเข้าไปเล่นใน challenge mode นะครับ เนี่ยครับในโหมด challenge มันก็ประมาณเนี้ยครับ มันเป็นโหมดฟรีสไตล์ครับโหมดอิสระ คือ เราจะเล่นยังไงก็ได้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะ เดินสำรวจใน map นี้ในด่านนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์เต็มไปหมดเลยครับ คือตัวละครในเกมอะมันแบบ <laughs> มันเดินแล้ววิ่งแบบไม่ค่อยมีแรงเลยแล้วจังหวะเวลากระโดดอย่างเงี้ย คือมันกระโดดแบบว่ามันควบคุมทิศทาง แบบว่าบังคับทิศทางค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะครับทุกคน แบบว่า กระโดดขึ้นที่สูงอะไรแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่กระโดดยากมากเลยครับ มัน คือแบบมันไม่เหมือนเกมกระโดดเกมวิ่งทั่วๆไปครับเกมวิ่งเกมกระโดดทั่วไปมันจะบังคับ control ปุ่มค่อนข้างง่ายหน่อยแต่ว่าเกมนี้แบบว่า ไอจังหวะกระโดดขึ้นที่สูงอะที่จะผ่านด่านอะไรแบบเนี้ยคือแบบ มันกระโดดแบบว่ายังจุดนี้ ไปตรงจุดนั้นอะไรแบบเนี้ยมันกระโดดแบบว่าคือมันกะจังหวะ ไม่ค่อยได้ครับกะจังหวะลำบากในการกระโดดอะไรแบบเนี้ยครับ คือเกมนี้มันเป็นเกมแบบว่า ผ่านด่านอะไรแบบเนี้ยครับ แบบว่าเกมนี้แบบว่ามันเป็นเกมกระโดดขึ้นที่สูงไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยครับทุกคน คือมันเป็นอะไรที่ยากมากครับ คือมันเล่นยากนะเกมเนี้ย ถ้าโหลดเกมนี้มาใหม่ๆใช่ไหมตอนแรกๆมันก็เล่นง่ายอยู่อะแต่พอเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยมันจะ เริ่มยากขึ้นเริ่มยากขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับ ไอ้กระโดดขึ้นที่สูงอะไรแบบเนี้ยครับทุกคน คือไอ้ด่าน9อ่ะด่านเลเวล9คือมันเป็นด่านอะไรที่ยากมากเลยครับ ผมก็เลยไม่เล่นละด่าน9อะไรเนี่ยก็เลยมาเล่นในโหมดฟรีสไตล์ในโหมดอิสระเนี่ยครับ ใน challenge mode มันก็ประมาณนี้ครับทุกคนมันก็มีตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็มีเคนครับเคน เดี๋ยวผมจะเดินให้ทุกคนได้ดูรอบๆกันนะครับ ผมจะเดินดูรอบๆให้ทุกคนได้ดูแบบว่าสถานที่ ในด่านตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวถ้าผม เล่นเกมนี้เสร็จแล้วก็อัดคลิปเกมนี้เสร็จเดี๋ยวผมว่าจะหาเกมใหม่ๆโหลดมาเล่นแล้วก็ พอผมเล่นแล้วแล้วผมก็จะลงคลิป ใน YouTube ให้ทุกคนได้ดูนะครับ คือไอ้ที่ผมจะโหลดอะมันเป็นเกมแบบเกี่ยวกับ Simulator ครับมันเป็นเกมแบบว่าเกมยิงปืนออนไลน์ คือเกมยิงปืนออนไลน์เกมเนี้ย เกม Simulator เกมเนี้ยมันเป็นแบบว่ามันจะ เห็น มันจะเล่นได้แค่ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งอะครับ ก็คือมันเกมเนี้ยเกมยิงปืนออนไลน์ที่ผมจะโหลดมาเล่นเนี่ย คือแบบ มันจะมองได้แค่มุมมองบุคคลที่หนึ่งอย่างเดียวครับมุมมองบุคคลที่สองมุมมองบุคคลที่สามมันจะดูไม่ได้ครับ คือไอ้เกมเนี้ยผมดูตัวอย่างเกมใน Google Play Store แล้วมันค่อนข้างน่าเล่นอยู่นะ มันเป็นเกมเกี่ยวกับยิงปืนออนไลน์แบบว่า parkour ครับแบบว่า ก็คือปีนป่ายแบบผาดโผนแล้วก็ยิงปืนไปด้วยอะไรแบบเนี้ยครับ คือเกมยิงปืนออนไลน์ผสมกับ parkour ปีนป่ายอะไรแบบเนี้ยครับทุกคน ผมก็มันเป็นแนวแบบว่าคล้ายๆการ์ตูนอนิเมะครับคล้ายๆแบบว่ามันเป็นตัวละคร 3D อะไรแบบเนี้ยครับเกมเนี้ยที่ผมจะโหลดมาเล่นนะครับทุกคน เนี่ยครับใน ด่านฟรีสไตล์ในโหมดฟรีสไตล์ในโหมดอิสระมันก็ประมาณเนี้ยครับทุกคนมันก็มีตู้คอนเทนเนอร์เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะ เล่นผ่านด่านแบบว่า กระโดดจากที่ต่ำไปที่สูงนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปสูงได้แค่ไหนนะแต่ผมก็จะลองเล่นดูนะครับ เนี่ยครับมันก็มีรถบรรทุกครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นแบบว่ากระโดดจากที่ต่ำขึ้นไปที่สูงเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ อันนี้มันรู้สึกว่ามันจะเป็นไอพ่นนะ เป็นไอพ่นแบบว่าผมต้องดูโฆษณาครับ ผมต้องเปิดเน็ต ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดเน็ตนะ ถ้าผมเปิดเน็ตแล้วดูโฆษณา ผมก็อาจจะสามารถใช้ไอพ่นนี้ได้นะ แต่ว่าผมไม่เปิดเน็ตดีกว่า เพราะว่าผมอัดคลิป ตอนนี้ผมอัดคลิปเล่นเกมอยู่ด้วย ถ้าผมไปเปิดโฆษณานี่ ตอนผมเล่นเกมแล้วอัดคลิปไปด้วย มันจะค่อนข้างกระตุกอะครับ มันจะกระตุกผมก็เลยไม่เปิดเน็ต เอาไอพ่นนี้ดีกว่า คือผมเล่นเกมผมไม่อยากจะให้คลิปมันออกมากระตุกไง ผมก็เลยแบบ ไม่ใช้ไอพ่นดีกว่า เล่นแบบนี้แล้วกันครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะ กระโดดจากที่ต่ำไปที่สูงให้ทุกคนได้ดูนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะขึ้นไปได้สูงแค่ไหน เดี๋ยวคุณผู้ชมก็รอรับชม ได้ต่อจากนี้ไปเลยนะครับ ไอตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย อากาศที่บ้านผมมันค่อนข้างร้อนนะ อากาศร้อนแล้วเวลาผมเล่นเกมอัดคลิปวิดีโออย่างเงี้ย มันทำให้โทรศัพท์ผมร้อนไปด้วยไง บางช่วงบางตอนมันก็ อาจจะมีกระตุกนิดๆนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับกระตุกอะไรมากมาย อากาศร้อนนี่เวลาเล่นเกมอัดคลิปนี่มันจะมีส่งผลกระทบกับโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์มันก็จะ ร้อนแล้วเล่นเกมมันก็จะกระตุกเป็นบางช่วงอะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะกระโดดขึ้นไปด้านบนให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมกระโดดขึ้นไปด้านบนในแต่ละขั้นตอนแล้ว ผมจะตกลงมาตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็จะเล่นให้ดีที่สุดอะครับ ไอเกมนี้นี่มันเป็นแบบว่ากระโดดแล้วก็ปีนป่ายเกาะตามที่ต่างๆอะไรแบบนี้ครับ คือมันเล่นค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะ คือเกมนี้ต้องใช้สมาธิสูงอะครับ ต้องใช้สมาธิสูงมากๆเลย เนี่ยผมกระโดดแล้วเกาะมันไม่ได้ครับ แล้วผมมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย คือเกมเนี้ยมันค่อนข้างน่าเล่นอยู่นะ แต่ในบางด่านมันก็ง่ายครับ ในบางด่านมันก็ยากจนเกินไป ผมก็เลยแบบว่าเกมนี้จะอยู่กับผมได้ <coughs> เกมเนี้ยจะอยู่กับผมได้ไม่นานไง ผมจะเล่นได้ไม่นานแล้วผมก็จะลบเกมนี้ทิ้งไป แล้วก็ อย่างที่ผมบอกอะผมจะหาเกมใหม่ โหลดมาเล่นอะไรแบบเนี้ยครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะ กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะตกตอนไหนเหมือนกันนะครับทุกคน ผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ ขึ้นมาอยู่ด้านบนในระดับหนึ่งแล้ว เอาอย่างนี้แล้วกันครับ ถ้าผมตก ภายในครั้งเดียวเนี่ย ผมก็จะจบคลิปแล้วนะครับทุกคน ผมก็วัดดวงเอาครับว่าผมจะขึ้นไปได้สูงแค่ไหน คุณผู้ชมก็ รอชมดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะไปอย่างช้าๆนะ ถ้าไปเร็วเดี๋ยวผมจะตกไง ไปอย่างช้าๆแต่ก็ไม่ช้ามากจนเกินไป เอาแบบพอดีพอดีครับทุกคน โอ้ย ผมกดกระโดดแล้วมันไม่ยอมกระโดดให้ผมอะครับทุกคน เดี๋ยวผมเอาใหม่แล้วกัน คือกดกระโดดแล้วอะกดย้ำด้วยนะ แล้วมันไม่ยอมกระโดดให้ผมอะมันเป็นอะไรของมันวะเกมเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองใช้สปริงดูนะ ไม่รู้ว่าผมจะใช้สปริงไปได้ถึงแค่ไหน เดี๋ยวผมก็จะลองดูนะครับทุกคน เอาละครับ ผมใช้สปริงขึ้นมาอยู่นะจุดๆนี้ เดี๋ยวผมก็จะกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ เนี่ยคือผมมาถึงตรงเนี้ยแล้วกดกระโดดแล้วมันไม่ติดอะครับทุกคนกดเกาะก็ไม่ติดเหมือนกันโอ้โหเกาะก็ มันเป็นอะไรของมันวะเดี๋ยวผมจะลองตาสุดท้ายนะ ถ้าผมแบบว่า ไปตรงถึงจุดเมื่อกี้ใหม่อีกรอบก็ถ้าผมกระโดดไม่ขึ้นจริงๆผมก็จะจบคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พูดบอกคุณผู้ชมเป็นช่วงๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะหยุดพูดสักแป๊บนึงก่อน เอาละครับ ผมก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะ ถ้าผมตกตานี้ก็คือพอเลยครับพอเลย เอาละครับทุกคนขึ้นมาได้แล้วครับ เฮ้ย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 เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง คือเมื่อกี้มันลื่นนะครับ เอาละครับขึ้นมาบนนี้แล้วมานะยังจุดที่ใหม่แล้ว เอาละครับทุกคนผมไม่รู้ว่าผมจะผ่านด่านพัดลมเปล่าหรือเปล่านะ ผมไม่รู้ว่าผมจะผ่านตรงพัดลมตรงนี้หรือเปล่า เอาละครับผมผ่านพัดลมมาได้แล้ว โอ้ข้างบนก็มีพัดลมเหมือนกันครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมจะผ่านในพัดลมตรงนี้หรือเปล่านะ ผมก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับทุกคน ผมกะจังหวะไม่ดีล่วงตกเลยครับ <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลองใหม่อีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองกะจังหวะใหม่นะ ไม่รู้ว่าผมจะผ่านด่านพัดลมไปตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมรอมันหยุดแป๊บนึงนะครับ เอาละครับ ผมผ่านนะจุดๆนั้นมาได้แล้ว เอาละครับ เดี๋ยวผมจะต้องกระโดดไอ้ที่ของสิ่งของที่มันอยู่ด้านหน้านะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตกตายหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าผมตกตายเมื่อไหร่คือพอเลยครับ พอเลย เดี๋ยวผมจะค่อยๆไปนะครับทุกคน จะค่อยๆไป ผมตกลงมาด้านล่างเลยครับทุกคน เอาละครับ คลิปนี้ ผมก็กำลังจะจบคลิปนะครับ ถ้ายังไงคุณผู้ชม ที่แวะผ่านเข้ามาดูคลิปเล่นเกมของผมใหม่ก็ผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนที่เป็นผู้ติดตามเก่าก็กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกัน แล้วก็ ถ้าคุณผู้ชมมีเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จัก ผมก็ฝากบอกต่อ ให้คนเหล่านั้นมาติดตามและกดไลค์ในช่องของผมด้วยนะครับ ถ้ามีคนมาติดตามและกดไลค์ในช่องของผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมก็จะเป็นอะไรที่ดีใจมากและผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเล่นเกมวิดีโอ ให้ทุกคนได้ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับคลิปนี้ผมก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงคุณผู้ชมก็เอาไว้รอชมคลิปใหม่ๆของผมได้ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ